สวัสดีครับ วันนี้พามาดูต้นไม้กันนะครับผม ต้นไม้บ้านผมเอง นี่ครับ ก็พอมีครับ พอมีพอไป นี่ครับ นี่ก็จะเป็นออมทองนี่ครับพวกนี้ตัดชำครับ นี่เป็นโชว์เก้าชั้นนะครับ ใบมันดำนะครับ นี่ต้นแม่มัน นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆแป๊บหนึ่ง นี่เป็นสตรอเบอรี่สตาร์ ใบสวยๆครับ นี่ฮกหลง <laughs> เพิ่งได้มา นี่เป็นออมเงินนี่ สวยไหมครับ จันแดงนะครับ ใบใหญ่ครับ นี่ก็จะเป็น วินสันด่างฮะ นี่ครับ เป็นวินสันด่างครับ สวยครับ นี่ครับ ใบโดนแมลงกินหมดเลย ปล่อยแบบ เจ้าของเก่าเขาทิ้งไว้ในป่าอย่างเงี้ย ปลูกลงดินไว้ครับ ฝักเฟือกเหี่ยวครับ มันมีแต้มชมพูชมพูด้วยนะ นี่ครับ มันมีชมพูชมพูด้วยครับ เห็นไหม นี่ครับ มันมีติดชมพูชมพู ต้นนี้ หักคอมาครับ <laughs> 300 นี่เป็นฝักนะครับ หมดมี3ฝัก ฝักเหี่ยว นี่ครับ ต้นแม่เลยครับ นี่ก็จะเป็นพวกภู เงินไหลมา ที่เพาะๆไว้ครับ เนี่ยลงดินอย่างนี้เลย ต้นลูกไอ้ต้นนี้นะครับ ต้นลูกไอ้ต้นพวกนี้เนี่ย นี่ลงดินอย่างนี้เลย นี่กำลังกายครับกำลังกลายเป็นดำ นี่เป็นจันดำโบราณนะ นี่ครับ มีไม่มากครับ เดี๋ยว นี่ครับ ลูกโชคเก้าชั้นด่าง นี่ครับ สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน ตรงนี้มี <coughs> จันแดง จันนาคครับ นี่เป็นพวกพุทธรักษา นี่เป็นจันนาคครับ นี่ครับ ปล่อยตากฝนเลยครับ จันนาคครับ นี่เป็นจันแดงนะจะกลายเป็นบุษราคัมแล้วครับ นี่ครับดูสีใบครับ ดูใบใหม่ครับ นี่ใบใหม่เขานะ นะครับ นี่อันนี้ใบก่อนหน้าใบนู้น มันติดชมพูครับ นี่ก็จันแดง นี่จันดำโบราณนะเป็นกอเลยครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูนี่ ไอ้ต้นนี้ผมก็มันคือต้นผมว่าน่าจะอีพีแหละครับแต่มันไม่ด่าง เนี่ยครับผมปล่อยเลื้อยต้นไม้ดูครับผมปล่อยให้มันเลื้อยขึ้น ดูรากมันครับ ดูรากมัน ดูดิ นะครับดูรากมัน จิ้มดินไปนู่น ไว้ไม่ถึงเดือน นี่ครับผมเลยเอา ไหลมามา ทำบ้างเอาเงินไหลมามา ผูกไว้ให้มันเลื้อยขึ้นต้นไม้มั่งเพื่อรากมันได้เยอะๆมันได้โตไวๆนี่แวบเดียวเองโคตรโตเลยครับ นี่ดูฝั่งนี้ นี่ครับ แวบเดียว ใบก็ฟอร์มดีสวยครับ เนี่ยครับ เนี่ยผมเลยเอาไหลมามาทำ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ลูกโชคเก้าชั้นกัน นะครับ นี่ครับให้ดูอันนี้ก่อนครับอันนี้เพิ่งเพาะได้ไม่ถึงเดือนฮะ <coughs> นะครับโชคเก้าชั้นด่างนะ 100% ด่างประมาณ 90% ครับ สำหรับไอ้พวกนี้นะ นี่ก็จะเป็นลูกวินซันด้าครับ นี่ก็ไหลมา นางมิ้นนะ นี่จะเป็นนางไหมครับผม นางไหม อันนี้กวักมรกตด่าง ไอ้พวกนี้แม่มันก็ด่าง นี่ครับ นี่จะเป็นลูกโชคเก้าชั้นด่าง ดูมันด่างเลยครับ ดูมันด่างครับ อันนี้ด่างเกือบ 100% เลยครับ ประมาณด่างประมาณ 95% ทั้งหมด ดูยอดขาวโบะ นะครับ ประมาณนี้อันนี้ได้เดือนกว่า อย่างโตเลย เนี่ยเพาะไว้ งอกทุกเมล็ดครับเมล็ดงอก 100% ครับ นี่ครับ ด่าง 95% ได้ครับ โอ้โหดูใบนี้ จะไม่ด่างแต่ก็ด่าง นะครับ ยอดเผือกนะ ดูความสวยครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเงินไหลมาครับ ด่างขาว ขายไปเมื่อวาน ขายไป4ต้น แล้วก็กอใหญ่กอหนึ่ง นี่ก็จะเป็นกวักมรกตด่างต้นเล็กครับ นี่ครับ มีกอใหญ่กว่านี้ มี7ใบกับอีก1หลอดนะ เบอร์7ใบกับอีก1หลอด เอาไปตั้งขายไว้อยู่ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็จะโซนอะไรมา เดี๋ยวผมให้ดู นี่เป็นออมชมพูนะ นี่เจ้ากรุงไกเซอร์ ผมให้ดู เนี่ยถังที่ผมอบ เนี่ย อบไว้ ให้ดู นางไหม นี่ฮะ ชอบไหม นี่จะเป็นนางไหม นางไหมทั้งหมดเลยครับ นางไหมทั้งหมดเลยครับ100กว่าหัวครับ100กว่าหัว เอามาหัวเดียวฮะ ตัดได้100กว่าชิ้น นางไหม โอเคครับ ใครสนใจอยากติดต่อ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ